กระต่ายน้อย น้องเล็ก น้องเล็กครับ หนูขึ้นไป หนูลงไม่ได้เหรอ เอาลงมาลูก เร็ว ลงมา ซนไหมซนไหม ซนไหม ซนไหม ตามไม่ทันแล้ว โนโน ไปลูกไป อย่าดื้ออย่าดื้อหลาย เนี่ย อย่าโซนหลายลูก แม่ตามไม่ทัน แม่ตามไม่ทันครับ กระต่ายน้อย มามามา เร็วเร็ว เยอะแยะ เอาวิ่งไปวิ่งไป วิ่งลูก วิ่งลูก น้องเล็กแอบอะไรลูกน้องเล็ก เอาอย่าทำน้อง น้องยังเล็กอยู่ น้องยังเล็กอยู่ครับ น้องออกกำลังกายยามเย็นครับ เยอะเลยครับ ตัวเล็กตัวน้อย เล่นดีๆลูก ทาโร่ เกิน มา มา เร็ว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  วิ่งยังกับกระต่าย ไปไหนตัวหนึ่ง หมาเห่าใครมาวะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอาเร็ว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  เร็วเร็ว เอาขึ้นต้นไม้ลูก ขึ้นต้นไม้ให้ดูหน่อยลูกแล้ว เร็ว เอาขึ้นต้นไม้ลูกสลิมขึ้นต้นไม้เลยลูกสลิม อึบอึบ อึบอึบ เร็ว อึบอึบ มาลูกมา อย่าเกกันลูกอย่าเกกัน กระโดดกัน เหมือนกระต่าย กระต่ายน้อยเอา อุ้ยตามไม่ทัน ดูตัวนี้ดีกว่า ดูตัวนี้ดีกว่า จ๊ะเอ๋ เอา เอา จ๊ะเอ๋ ถ้วยฟู ถ้วยฟู หนู ถ้วยฟู ถ้วยฟูครับ มาลูกมา ไปไหนหมดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ อย่าดื้อ โอ้ ตามไม่ทัน อุ้ย <laughs> ไปไหนหมดแล้วไปไหนหมดแล้วเอ่ย นี่อยู่นี่ ตามไม่ทัน ค่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะถ่ายยากมากเลยนะคะ กำลังซนค่ะอันนี้ฝาแฝดนะคะ กำลังดื้อ มาละ 3แล้วอีกตัวหนึ่งมาละ4นะคะ4ขนมไทยนะคะ แก๊ง ขนมไทย ดูเดินสิ น่ารักเชียว ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ